ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูปลาช่อนนึ่งสมุนไพรนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีปลาช่อนสองตัวนะคะ นี่นะคะเราจะผ่าหลังแบบนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นพริกแห้ง หอมกระเทียม ข่า ตะไคร้ รากผักชี ใบมะกรูด ผงนัว เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำเครื่องสมุนไพรทุกอย่างนะคะ มาตำก่อนนะคะ ค่ะ เราก็จะใส่เครื่องทุกอย่างลงไปในครกเลยนะคะ ยกเว้นหอมกระเทียมนะคะ เราจะไว้ใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ ต่อไปก็ใส่เกลือลงไปสักหน่อยนะคะ ค่ะ พอตำเครื่องได้สักหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หอมกระเทียมลงไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตำประมาณนี้นะคะ ตำแบบหยาบนะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาหมักปลากันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็ใส่เครื่องที่ตำไว้ลงไปเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่เครื่องที่ตำไว้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวลงไปค่ะ ใส่ตามชอบนะคะ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปก็ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ค่ะเราจะหมัก ปลานะคะให้เข้มข้นสักหน่อยนะคะให้รสจัดจ้านสักหน่อยนะคะ ออกเค็มสักหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเรานึ่งไปแล้ว ปลาก็จะพอดีนะคะจะไม่เค็มมากนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำจืดเกินไปนะคะก็จะไม่อร่อยนะคะ ค่ะพอเราหมักเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้นะคะสี่ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็หมักปลาได้สี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะก็หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนเลยยิ่งดีนะคะจะทำให้ปลาของเรานะคะมีรสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าภาษาอีสานบ้านเราก็จะว่านัวยิ่งขึ้นนะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาทำการนึ่งกันเลยค่ะ เราก็จะรองพื้นด้วยดอกหอมนะคะ ต่อไปก็ใส่ปลาของเราลงไปนึ่งเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาได้เลยนะคะ ว้าว ค่ะตอนนี้นะคะปลานึ่งสมุนไพรของเราก็ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นึ่งแบบนี้นะคะ อร่อยโดยไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยนะคะเพราะว่าปลาของเราก็หมักได้ที่แล้วนะคะแล้วก็เครื่องก็มีความเผ็ดอยู่ในตัวแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ